สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott นักอ่านไพ่ค่ะ ดูดวงรายวัน ดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพุธที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใจนี่แน่วแน่เลยทีเดียวนะคะ อิทธิพลของเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ และหนึ่งดาบด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะพูดน้อยแต่ทำมากนะคะ ดวงมักจะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์เข้ามาให้การสนับสนุน หรืออาจจะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ วันนี้ในเรื่องของการงานเรียกว่าคนวันอาทิตย์ไม่ง่ายเลยนะ อาจจะเจอเจอกับงานยากๆนะคะ โปรเจกต์ยากๆนะคะ ที่เข้ามาท้าทายความสามารถนะคะ หรืออาจจะต้องทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะแสดงศักยภาพความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมาเนาะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยพอเจอปัญหานะคะ หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาก็มักจะมีคนเข้ามาให้การปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆด้วยเช่นกันการงานวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามนิดนึงนะคะ ตึงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีให้ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใช้สติปัญญาในการคิดในการหลบในการหลีกในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะ เรียกว่าต้องมีความนอบน้อมนิดนึงนะคะ จึงจะเป็นที่รักนะคะของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นที่เรียกว่าเป็นที่เอ็นดูนะคะของบุคคลทั่วไปด้วย คุณเป็นคนเก่งนะไพ่สเตนเนี่ยมีความสามารถนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนวันอาทิตย์มักจะได้งานยากๆนะ เรียกว่างานยากๆงานที่คนอื่นเขาไม่เอานะคะ หรือถ้าว่าถ้าเจอกับลูกค้าเนี่ยก็เรียกว่าเคสยากๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่คุณสามารถที่จะทำได้ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ เรียกว่ามีพลังงานดีๆอยู่รอบตัวคุณค่ะ การงานวันนี้โดดเด่นมั่นคงนะคะ บางคนมีดวงของการที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้การสนับสนุนนะคะ เสนอชื่อนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งด้วยค่ะ การค้าการขายนะคะ เรียกว่าวันนี้ก็ไม่ง่ายเลยเหมือนกันนะ แต่คุณทำได้นะคะ เรียกว่ายังมีลูกค้าแวะเวียนวนเวียนเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดการเงินนะคะ เรียกว่าขยันเข้าไว้ค่ะ มีแนวโน้มที่การเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน คนวันอาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่หนึ่งดาบกับไพ่สเตนเนี่ยไม่ค่อยขอใครนะ เรียกว่าศักดิ์ศรียิ่งใหญ่นะคะไม่ขอใครกินนะคะเพราะฉะนั้นการเงินหลักๆจะได้มาจากความรู้ความสามารถนะคะของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยค่ะแต่ถามว่าบางคนการเงินตึงมีคนช่วยไหมก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยนะแต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะเป็นคนรักนั่นเองนะคะที่เข้ามาให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันถ้าโชคลาภเนี่ยส่วนใหญ่คนวันอาทิตย์จะมีโชคจากตัวเองนะชอบเลขไหนนะคะเอาเลขนั้นเลยค่ะส่วนความรักนะคะถือว่าได้คู่ที่ดีนะแต่คนวันอาทิตย์เอาใจคนรักไม่ค่อยเป็นนะคะเอาใจคนรักไม่ค่อยจะเก่งนะคะเรียกว่า รักแล้วรักเลยนะคะอาจจะไม่ได้มีการเอาอกเอาใจกันที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่แบบให้กำลังใจกันบ้างก็ให้กำลังใจกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวคนรักของคุณเนี่ยนะคะเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยคุณนิ่งคุณเฉยนะคะคุณหมดรักเขาแล้วหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นแสดงความรักกับเขานิดนึงนะคะส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามานะแต่ถ้าถามว่าถูกใจคุณไหมก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะช่วงหลังช่วงเอวนะคะบางคนเกิดจากการนั่งนานนะคะหรือว่ายืนนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะจำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขแปดค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์ The Star นะคะความฝันความหวังความสวยความงามนะคะการอยู่คนเดียวนะช่วงนี้หนึ่งถ้วยนะคะแต่ก็ยังมีกำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนใกล้ตัวจากคนในครอบครัวนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของงานเข้ามาอาจจะมีในเรื่องของคำว่ามิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นก็ได้ด้วยสิ่งที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใครที่รองานนะคะหรือว่าใครที่ไปสมัครงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะรอเรียกตัวรอสัมภาษณ์นะคะหรืออาจจะรอบรรจุนะคะก็ได้ด้วยมีดวงของการได้ปรับเปลี่ยนนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเลยทีเดียวเรียกว่าอาจจะรอคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือรอการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองอิทธิพลของไพ่ The Star เนี่ยอยู่ในช่วงของการคิดนะคะการจัดการการวางแผนวางแผนในเรื่องของงานนะคะหรือนะคะอาจจะเรียกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์ค่อนข้างจะหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะรักตัวเองมากขึ้นนะคะเรียกว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยนะคะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งต่างๆมากขึ้นเนาะก็เรียกว่าถ้าในเรื่องของงานยังถือว่ามีความมั่นคงนะมีความโดดเด่นนะคะได้รับการผลักดันจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาได้ทีมงานที่ดีเข้ามามีงานใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะหรือถ้าการค้าขายวันนี้เรียกว่ามีมีลูกค้ามาเรื่อยๆมาตลอดนะเรียกว่าไม่ได้ถึงกับเงียบเหงาหรือว่าซบเซาแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องไปดูในเรื่องของอ่าเรียกว่า การการงานออนไลน์ หรือว่าการตลาดนะคะ เพื่อที่จะเป็นการผลักดันกระตุ้นยอดนะคะ ในเรื่องของการค้าขายนั่นเองค่ะ ส่วนความรักนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่ถือว่าหนึ่งถ้วยเป็นอิทธิพลความรักที่ดีนะ อาจจะมีแผนมีแผนนะคะ ในเรื่องของการพากันไปเที่ยวพากันไปพักผ่อนเนาะ แต่บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็เหมือนที่บอกอาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะมาเจอกันพากันไปพักผ่อนนั่นเองค่ะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำก็ได้ด้วยนะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่ามี เรียกว่ามีรักดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนในออนไลน์หรือว่าคนทางไกลก็ได้ แต่พวกไพ่เดอะสตาร์เนี่ยเขาเรียกว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ เรียกว่าบางคนนี้ค่อนข้างจะหวงแหนความโสดด้วยนะ อาจจะมีคนคุยคุยเรียกว่าโสดแบบไม่เงียบไม่เหงานะ โสดแบบมีคนคุยนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ หรือใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ รักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขหนึ่ง และเลขสองค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดน มีโชคจากออนไลน์ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชค ดูเลขใกล้ๆตัวนะ ไม่ต้องหาเลขไกลตัวนะคะ ถ้าวันนี้คนวันจันทร์จะทำบุญ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่ม เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์ด้วยค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคารนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอเฝ้าคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่วันนี้คนวันอังคารอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ บางคนเหนื่อยกับความคิดนะคะ เหนื่อยกับความคิดของตัวเอง สับสนกับความคิดของตัวเองนะคะ มันว้าวุ่นไปหมดนะภายในจิตใจในวันนี้คนวันอังคารนะคะ แต่ก็พยายามที่จะนิ่งนะคะ เพื่อที่จะควบคุมสตินั่นเองการงานยังมีความมั่นคงอยู่ มีบ้าง เหนื่อยเบื่อเซ็งเครียดในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตนะคะ เรียกว่าอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือคิดวางแผนวางแผนเอาไว้ แต่อาจจะยังไม่สามารถที่จะลงมือหรือว่าทำอะไรได้ ด้วยปัญหาด้วยอุปสรรคด้วยสิ่งต่างๆนะคะ ที่ช่วงนี้ดูเหมือนอาจจะแบบมันยังไม่ได้มีความมั่นคงเท่าที่ควรนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ กอดเอาไว้ให้แน่นนะคะกอดเอาไว้ให้แน่นเลยทีเดียวถือว่าคุณโชคดีนะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อยู่ในช่วงของการรอนะคะ เพราะว่ามันมีการแข่งขันเข้ามาที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว การค้าการขายนะคะ ประคับประคองไปก่อนค่ะนะคะ เรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆนะ เรียกว่ามันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นหรือว่าปั๊วปังเลยทีเดียวนะคะ ส่วนการเงินจะมีโชคเข้ามา มีการเงินเข้ามา หรืออาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันนะ คนวันอังคาร เรียกว่าบางครั้งอาจจะแบบ มีคนมาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งอาจจะยากต่อการปฏิเสธเนาะ บางคนก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขันนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันวันนี้ ผู้หญิงจะนำโชคลาภดูความดวงดีมาให้หรือตัวเลขจากเด็กจากกุมารก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้เรียกว่าปัญหาจุกจิกหัวใจนะ เรียกว่ากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ พอแงแม่งอนหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันก็แล้วกัน ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนในใจของคุณอยู่นะ เรียกว่า ลักษณะภายนอกตัวตนอาจจะโสดเนาะแต่ใจนะคะ อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ด้วย สุขภาพนะคะ ก็อาจจะมีการปวดเมื่อยช่วงแขนนะคะ ช่วงบ่าช่วงไหล่หรือตามเนื้อตามตัวบ้างค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ เร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขห้าและเลขหนึ่งค่ะสำหรับคนวันอังคาร มาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธ Tower เลยนะคะ วันนี้ไพ่ Tower ขึ้นมานี่เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนิดนึงนะ อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะ คนวันพุธ Tower เนี่ยเขาเรียกว่าพูดจาตรงโผงผางนะคะ บางครั้งพูดจาไม่ได้คิดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พูดให้น้อยนะคะ คิดให้มากนะคะ แล้วก็คิดทุกคำที่พูดออกมาด้วยเนาะ เด็กถือดาบเห็นไหมใจใหญ่หน้าใหญ่นะคะ รักพวกพ้องนะคะ รักเพื่อนฝูง จะไปออกหน้าออกตาแทนใคร ต้องรู้จักที่จะยับยั้งชั่งใจด้วยนะ เรียกว่าวันนี้อาจจะต้องใช้คำว่าเหตุและผลนิดนึงนะคะ ถ้าถ้าทำอะไรที่ตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองมากจนเกินไป วันนี้ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคนวันพุธ เพราะมันจะมีความหงุดหงิดใจเข้ามา ความงุนง่านใจ ความไม่ถูกใจ หรือสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะมากจนเกินไปนะคะ มันอาจจะผิดหวังได้ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง ทำวันนี้ทำหน้าที่ทำในส่วนที่เราทำได้เนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดนะคะ เท่านั้นพอเลย อะไรที่เราควบคุมจัดการไม่ได้นะคะ ก็เรียกว่าแก้ไขกันไปแบบตามเหตุเนาะ ตามเหตุแล้วก็ตามสถานการณ์ในแต่ละวันก็แล้วกัน เพราะวันนี้มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามา ให้เราต้องจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มันอาจจะดูยุ่งวุ่นวายไปหมดอีลุงตุงนางเลยทีเดียว จะเดินทางไปไหนตรวจเช็คสภาพรถให้ดีด้วยนะคะ คนวันพุธจะได้ไม่ไปเกิดความหงุดหงิดใจระหว่างทางนั่นเองค่ะ การค้าการขายวันนี้ค่อนข้างจะอื้ออึงนะ มันค่อนข้างจะเงียบซบเซานะคะ เรียกว่าใจเย็นๆก็แล้วกันนะวันนี้นะคะ พยายามใจเย็นให้มากๆนะคะ คนวันพุธ ส่วนการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินได้นะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บก็ได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงการเงินอาจจะหมดไปกับลูกหลานบริวารนะคะ วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ มีวินัยในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นอนาคตมีแนวโน้มที่จะลำบากได้เนาะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชควันนี้อยากจะอยากจะบอกว่าโชคไม่มีนะมันมักจะเฉียดไปเฉียดมานะคะส่วนความรักก็เช่นกันระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะจะพูดจาอะไรกันก็ต้องรู้จักที่จะถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันใจเขาใจเรานะคะนิ่งได้นิ่งก่อนหลบได้หลบก่อนจะดีกว่าเพราะว่าถ้ามีปัญหาทะเลาะกันขึ้นมามันอาจจะมีในเรื่องของการถูกขุดคุยเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วมันก็อาจจะไม่จบได้นะเรียกว่าคาราคาซังนะคะในเรื่องของความรักตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่า คุณถ้าคุณโสดคุณน่าจะมีความสุขกว่านะถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวนะคะหรือคุณที่คุณชอบเนี่ยคุณอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดไปคุยอะไรด้วยนะคะ สุขภาพวันนี้นะคะกินทานอาหารต้องระมัดระวังนิดนึงนะอย่าทานอาหารรสชาติที่มันจัดจ้านจนเกินไปนะคะเพราะดูเหมือนคนวันพุธท้องไส้ไม่ค่อยจะดีนะคะลำไส้อักเสบปวดท้องท้องร่วงโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะบางคนนี่จุกเสียดแน่นท้องนะคะเกิดจากการกินทานอาหารไม่เป็นเวลาหรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดูแลในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินดื่มน้ำสะอาดเยอะๆนะคะแล้วก็จะทำอะไรก็ใจเย็นๆค่อยๆเดินค่อยๆก้าวนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธบ้างค่ะ เธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขสี่สำหรับคนที่ชอบนะ คนวันพุธวันนี้แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างนะคะสร้างเมรุ สร้างโรงพยาบาลนะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนหมู่มากจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพุธด้วยใครที่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้นะคะเรียกอ่าอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะหรือใครที่ทำ เรียกว่ามีในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการทำแท้งนะคะก็หมั่นทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะเพราะดูเหมือนมันมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงถามมีบางสิ่งบางอย่างติดตามเราอยู่นั่นเองค่ะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะคนวันพฤหัสนะคะ อดออมประหยัดมัธยัสถ์นะคะเรียกว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสจะมีอะไรมีการคิดการวางแผนวางแผนสิ่งต่างๆรอบคอบระมัดระวังมากขึ้นเลยทีเดียวนะการเงินจะมีโชคเข้ามามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินข้าวของที่มีค่าหยิบจับจับต้องได้เกิดขึ้นด้วยนะคะในวันนี้อ่ะมีอิทธิพลของแปดดาบเครียดเหมือนกันเนาะบางคนก็หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ช่วงนี้คนวันพฤหัสดูเหมือนถ้าใครมาชักชวนในเรื่องของการลงทุนคุณค่อนข้างจะปฏิเสธมากกว่านะเพราะไพ่สี่เหรียญนะคะเรียกว่าทั้งกอดทั้งรัดเงินเอาไว้เลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าลำพังตัวคุณเนี่ยยังมีกินมีใช้ยังพอหมุนได้นะคะแต่ถ้าคิดที่จะไปช่วยเหลือใครอันนี้ต้องระวังนะ เรียกว่าอาจจะได้คืนยากหรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะมีปัญหากันได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินนะคะช่วงนี้เก็บไว้ที่ตัวจะดีที่สุดนะคะโชคลาภมีเข้ามานะคะตามกำลังบุญของแต่ละบุคคลการงานวันนี้เหนื่อยนะมันดูเครียดเครียดมันดูล้าล้ามันดูหดหู่มันดูท้อแท้ไปหมดเลยนะคะแต่ถามว่าคนที่มีงานทำมั่นคงไหมยังมั่นคงอยู่นะอ่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนนะคะแล้วก็คนวันพฤหัสวันนี้ระวังในเรื่องของความคิดตัวเองด้วยนะเรียกว่าคิดเยอะคิดมากกังวลระแวงไปหมดนะคะสุดท้ายนะคะมันก็อาจจะไม่ได้มีทางออกบางสิ่งบางอย่างปล่อยวางบ้างนะคะทำในส่วนที่เราทำได้นะคะหรือมีคำพูดมีใดๆเข้ามากระทบก็รู้จักที่จะปิดหูปิดตาบ้างไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องเก็บมาเรียกว่า ว้าวุ่นนะคะในทุกๆเรื่องราวรักตัวเองให้มากๆเซฟความรู้สึกของตัวเองให้เยอะๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะวันนี้รักมันดูเหงารักมันดูเศร้าจังบางคู่มันดูอ้างว้างดูโดดเดี่ยวนะคะมันมีความคลุมเครือเข้ามาความไม่ชัดเจนเข้ามานะเรียกว่าสำหรับคนที่มีคู่ส่วนคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดสนิทนะคะสุขภาพนะคะสุขภาพอาจจะมีการเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสบ้างค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะคนวันศุกร์นะคะแฮปปี้เลยนะสามถ้วยเฉลิมฉลองนะคะงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์นะคะอ่าหรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะมีแผนมีแผนในเรื่องของการเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ใกล้น้ำนะคะ The Lover นะบางคนอาจจะไปกันแบบเป็นกลุ่มนะคะเป็นหมู่เป็นคณะนะคะหรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยทีเดียวนะคะก็เรียกว่าการเดินทางวันนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะบางคนอาจจะเดินทางไปช้อปปิ้งนะคะเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนเนาะส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ยังถือว่า The Lover ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะการงานมีความโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายวันนี้ลูกค้าแน่นนะคะออเดอร์เยอะนะคะเรียกว่าลูกค้าเต็มร้านกันเลยทีเดียวเหนื่อยหน่อยแต่ก็เรียกว่า คุ้มกับสิ่งที่เราทำนะคะใครที่มีงานประจำทำอยู่ถือว่าการงานยังมีความมั่นคงถ้ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลดีให้เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะหรือบางคนอาจจะมีการยกย้ายนะคะในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะส่วนการเงินนะคะเรียกว่าการเงินวันนี้ภาษีสังคมเยอะนะคะการเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวเนาะใครที่การเงินตึงนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือจะมีโชคลาภเข้ามาตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยในเรื่องของความรักนะเรียกว่าโดยภาพรวมถือว่าแฮปปี้นะมีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันดูแลกันนะคะ ห่วงใยกันนะคะเรียกว่ายังคงประคับประคองกันไปได้ดีเลยทีเดียวหรือถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ หรือบางบ้านบางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็ได้ด้วยเช่นกันนะสุขภาพนะคะวันนี้บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะหรือบางคนเดินทางเนาะขึ้นรถลงเรืออาจจะมีการเมารถเมาเรือนะคะวิงเวียนศีรษะเกิดขึ้นก็ได้ด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ ฝึกฝึกนะคะฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหกและเลขหกค่ะวันนี้คนวันศุกร์ถ้าจะทำบุญนะคะแนะนำว่าให้ปล่อยปลาหน้าเขียงปล่อยปลาในตลาดสดนะคะกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้หมดนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์ด้วยค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะวันนี้คนวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างคนวันเสาร์ไพ่เดทเลยนะไพ่เดทเนี่ยมันมีความอึดอัดนะคะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะไปทำบุญไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าส่วนใหญ่คนวันเสาร์วันนี้จะอยู่กับครอบครัวจะอยู่กับงานนะคะจะอยู่ในส่วนที่ตัวเองทำมากกว่านะคะก็เรียกว่าวันนี้คนวันเสาร์ถ้าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มันค่อนข้างจะดูเงียบๆเหงาๆนะหรือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะจบจากงานหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นกับงานหนึ่งจบโปรเจกต์เก่าเพื่อที่จะเริ่มต้นกับโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ด้วยนะคะบางคนนี่เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะไพ่เดทเนี่ยเรียกว่าเป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่พอปัญหาของตัวเองคนวันเสาร์ค่อนข้างจะเครียดนะสี่ไม้เท้านะคะบ่งบอกในเรื่องของธุรกิจกิจการงานที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะบางคนอาจจะสืบทอดธุรกิจภายในครอบครัวหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการร่วมหุ้นกับคนรักกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะเรียกว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยถ้าทำถ้าทำธุรกิจอยู่กับบ้านเนาะ อาหารของชำของโชห่วยนะคะอาหารจานด่วนอาหารจานเดียวนะคะหรือว่าอาหารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ค่อนข้างจะโดดเด่นหรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการรีไซเคิลนะคะก็ได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าวันนี้การงานถือว่ายังยังมีความมั่นคงอยู่นะคะส่วนการเงินจะมีโชคเข้ามานะคะผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้ด้วยนะคะในวันนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากบ้านเลขที่ได้จากคนในครอบครัวเอาเลขใกล้ตัวนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องหาเลขไกลตัวนะคะ ในวันนี้รวมถึงเก้าเหรียญกับไพ่เดทเนี่ยบางคนหมุนเงินก้อนใหญ่นะช่วงนี้หาเงินก้อนใหญ่ อาจจะมีความกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระที่อยากจะเคลียร์อยากจะจัดการให้มันจบให้มันเสร็จสิ้นนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ทำได้ทั้งหมดเลยทีเดียว ค่อยๆค่อยๆเคลียร์ค่อยๆวางแผนไปนะคะ แต่วันนี้ยังถือว่าการเงินยังคล่องมืออยู่นะคะ หรือใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ส่วนความรักถือว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่บางคู่ก็อาจจะดูเงียบๆเหงาๆนะ เพราะว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าคู่ไหนที่อยู่ด้วยกันสี่ไม้เท้านะคะ แฮปปี้มีความสุขใครที่มีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจหรือปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าวันนี้คุณค่อนข้างจะอยู่ในโหมดของคำว่าโสดนะคะ มากกว่า เพราะว่าไพ่เดทเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนโสดอยู่แล้วนะ อิทธิพลของราชินีเหรียญด้วยนะคะ แต่ถามว่าโสดแล้วทุกข์ไหมคุณก็ไม่ได้ทุกข์นะ คุณก็มีความสุขในโหมดของคุณนะคะ เรียกว่ามีความสุขอยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยู่กับคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ คนวันเสาร์มักจะเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียด มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจมากกว่านะคะแต่ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ก็หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองนิดนึงก็แล้วกันเนาะ เพราะไพ่เดทเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับพวกโรคประจำตัวนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ เธอควรหาเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบ มีเลขสาม มีเลขสี่ และเลขเก้านะคะ คนวันเสาร์วันนี้ถ้าจะทำบุญนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์ได้ดีเลยทีเดียวนะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ